สุดเศร้า น้ำชาชีรณัฐออกมาแจ้งข่าวเศร้าหลังสูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางเพื่อนแฟนคลับร่วมอาลัย ขอแสดงความเสียใจกับนักร้องสาวน้ำชาชีรณัฐ ยูสานนท์หลังจากล่าสุดเธอได้ออกมาแจ้งข่าวสุดเศร้า ว่าสูญเสียคุณพ่อรออชมพลยูสานนท์ที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่งกลับบ้านไปรดน้ำดำหัวเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ท่ามกลางการแสดงความเสียใจของเพื่อนในวงการและแฟนคลับอย่างมากมาย น้ำชาแจ้งข่าวสูญเสียคุณพ่อ โดยน้ำชาได้ออกมาโพสต์ภาพที่ถ่ายคู่กับคุณพ่อผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความเอาไว้เพียงสั้นๆว่า Bye bye I you dad เครื่องหมายสี่เหลี่ยม อาร์ ไอ พี ทำดีที่สุดแล้ว ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับที่ทราบข่าว เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจกับเธออย่างมากมาย อาทิ เช่น ดีเจดาด้าวรินดาดำรงผล ซอจียอน แพรวานิชาพัฒน์ ฉัตรชัยพลรัตน์ มิ้นท์ชาลิดาวิจิตรวงทอง รัศมีแข รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ไอปรีชยาพงธนานิกร บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีและอีกมากมาย